สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้องเป็นเสาร์วันเสาร์ พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันโคกเจริญพี่น้อง อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคางัวราคาควายพี่น้อง มื้อนี้งัวควายเขาหลายพี่น้องมื้อนี้ งัวเขาหลาย ถ้าผู้ใดต้องการอยากได้งัวเด้อพี่น้องเด้อมีงัวมีควายอยากได้งัวได้ควายก็ไปเลี้ยงก็เข้ามาเบิ่งเอาพี่น้อง หรือว่าต้องการควายอันตึกเนื้องัวเนื้อก็มาเบิ่งเอา หลายพี่น้องงัวเลี้ยงก็หลายงัวเนื้อก็หลาย ช่วงนี้ราคาก็ยังถูกอยู่คือเก่าแล้วพี่น้อง อ่าสำหรับผู้ที่มาตลาดเด้อพี่น้องเด้อมาแต่เช้าเด้อพี่น้องตลาดเพิ่นเปิดแต่เช้าอยู่เด้ ตีสี่ตีห้าให้มาฮอดพี่รถพี่น้องเพราะว่าถ้าสายมามันก็ตลาดวาย เขาเจ้าก็เลิกก่อนเด้พี่น้องต้องมาแต่ดึก อ่าการซื้อการขายกันก็ต่อรองกันพี่น้อง อ่าสงยงสัญญากันดีๆเด้อเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้องัวเบิ่งดีๆ บางทีมันมีปัญหาเรื่องตำหนิมันพี่น้องขาทกขาถอน ดูข้างสุดพี่น้องต้องสอบถามกันคักๆสัญญงสัญญากันดีๆ สามารถคืนกันได้พี่น้องเฮาอย่าซื้อกันหลวมๆนะพี่น้องเด้อ แต่ว่างัวเพิ่นห้องสูงๆเลยพี่น้องราคาห้องสูงไว้แต่เฮาก็พากันต่อเอาพี่น้อง ต่อเก่งก็ได้งัวถูกไปเลี้ยงพี่น้องคันเฮาต่อบ่เก่งก็ได้งัวแพงไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง งัวถูกพี่น้อง เพิ่นอยากขายสิบสอง
อืม
เจ้าให้เก้าพัน
เก้าพัน
ห่วย
มันดู
ลูกสวงมันก็ซีนบ่เฮียพะโลตัว <laughs> เออลูกสวงลูกสวงสุดหรือว่าให้เก้าพันว่า เห็นงัวเทิกใหญ่อยู่พี่น้องสูงอยู่ ร้อยสี่เพิ่นบอกความสูงมัน งัวแม่สาวพี่น้อง เพิ่นว่าขึ้นแล้วเด้ใกล้สิไปใกล้สิได้สมแล้วเนาะ
ผม ขึ้นโค้มหัวเถิก
สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่
มันสิบ่แปดร้อยสี่อยู่
เกือบร้อยสี่เนาะ
เทียบร้อยสี่
แม่นางพี่น้อง แข้งขาก็ดีอยู่เด้ เนาะ
จับได้บายได้เที่ยง
หูอยู่นั่นบ่ หูเสียงเป็นงัวเลี้ยงได้อยู่พี่น้อง
สี่เลย
สูงความสูงเกือบร้อยสี่สิบ เนื้อหนังก็ดีอยู่ ตำนี้บ่มีเนาะ ตำนี้บ่มีราคาเปิดเท่าไหร่ล่ะ
สามสี่ห้าร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเนาะ ราคานี่ต่อรองได้
เอาลองเลย
ส่งบ่ล่ะ
ส่ง
ส่งจักโล
ร้อยโลลงมา
โอ้เพิ่นส่งร้อยโลได้พี่น้อง ร้อยโลลงมาเพิ่นว่า ราคาเศร้าสี่ห้าร้อย ราคาต่อรองได้พี่น้องเป็นแม่นาง มาจากตัวละมื้อนี่ สองตัว ตัวเถิกบ่
ตัวแม่ตัวแม่นั่นแม่
โอ้ตัวนี้เศร้าสี่เนาะ คุณอีกตัวแม่ตัวหนึ่ง
อีหัวหล่นสีเหลือง
หัวหล่นเท่าไรหัวหล่นนั่น นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าหัวเหลียก ตัวนี้ จักบาทราคาเพิ่น เป็นตัวแม่หัวหลุนอย่างดีเท่าใดราคา
สองห้าร้อย
โอ้สิบสองพี่น้องสิบสองห้าร้อยราคาต่อได้เนาะ
ค่าต่อได้
ของหอยแผงเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจพี่น้องโทรมาเลย ลูกแรกมันบ่นี่
ลูกตัวที่สามนี่แหละครับ
โอ้ลูกสามลูกเถิกเนาะ
ครับผม
แม่ลูกพี่น้องแม่แม่สีขาว
ลูกบักเคเอฟ
ลูกสีแดงออก
ลูกซีบาย
ลูกสีไว้เนาะ ลูก
บ่ใบมาดอก
โอ้ลูกตัวที่สาม เท่าไรราคาเปิดไว้
ห้องเว้นสองหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่ห้าร้อยเนาะแม่ลูกพี่น้อง ราคาต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ สองหมื่นสี่ห้าร้อยมีคมเดียวนี่บ่
ห้าก็ได้ครับมีโคมหนึ่งนะครับ
โอ้ อันนี้สองหมื่นสี่ห้าร้อยแม่นี่พี่น้องแม่ลูก ห้าตัวท่าน อีกพี่น้องคู่หนึ่ง
แม่ลูกลูกแม่ครับ
โอ้นี่เนาะ
อีโก้สองล้านตัวนี้
ลูกวีโก้สองล้าน
เฮ็ดเขาเรียบร้อย
ลูกแม่ยังดีห่วยลูกคืองามอยู่
ตัวน้อยสี่ห้าร้อย
โอ้ ลูกคักเว้ย เท่าไหร่
ห้องเว้นสามสิบสองครับ
สามหมื่นสอง วีโก้สองล้าน
แม่ยังบ้านได้สมนะครับแม่มัน
แม่ท้องว่าง
ลูกมันกินนมอยู่
นี่ ลูกแม่ลูกงามพี่น้องลูกคักอยู่ สามหมื่นสองเนาะ
ครับ
สามหมื่นสองราคาต่อ
ตัวนี้สิบสี่ห้าร้อยครับ
อันนี้สิบสี่ห้าร้อยของหอยเน็ตเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
แล้วก็
ศูนย์ห้าหนึ่งครับ
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดพี่น้อง อ่าผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูก โทรมาสอบถามเอาพี่น้องของหอยเน็ต ลูกวีโก้สองล้านมันว่า ราคาต่อรองเอาพี่น้อง โอ้แม่ลูกพี่น้องลูกตัวแม่อย่างดี
แม่เศร้าหกลูกสิบสองครับ
แม่เศร้าหกลูกสิบสอง แม่ลูก รา ราคาสามสิบแปดเพิ่นว่า แม่ร้อยสี่ความสูง ลูกแม่ลูกดัง แม่บอกไง แม่ร้อยเกือบร้อยห้าสิบพุ่น เท่าใดแล้วราคาแม่ลูกคุณหมอนำ เปิดไว้
สามสิบแปดห้าร้อย
โอ้สามหมื่นแปด โอ้พี่น้องตัวบอกไง
กำลังทายขนครับ
เนาะ
สีแดงเป็นสีโบด
กำลังกำลังเปลี่ยนสีพี่น้อง สามสิบสามสิบแปดห้าร้อยเพิ่นว่า โอ้แม่บอกไง
ทำนี่ที่บอกหัวหน้า
เฮ้ยนี่โอ้ ใหญ่กว่านี้นะสูงกว่านี้เด้ งัวแยกลูกมาเนาะ งัวเลี้ยงหรืองัวเนื้อ
งวดนี้
เป็นราคาเนื้อเนาะ เป็นงัวเนื้อพี่น้อง
เดี๋ยวไปเขาดอกเอาลูกนี้
เนาะ
เดี๋ยวไปเขา
มันเป็นงัวงัวงัวเนื้อ
เขาได้ก็มีเงิน
งัวเขียงเนื้อ
บ่บ่อยากให้ไทยกันเดียวกัน มันสิลงทุนผู้ไป
เขาได้ก็เอาเงินซื้อทั้งหมดตัวเนาะเขาได้
เออ เมื่อนี้ตลาดคึกคักพี่น้องคนหลายตลาดโคกเจริญ ไปยังมาล่ะ
โอ้ได้ง้อคมหนึ่ง
บ่ คนหลายพี่น้องทั้งงัวเนื้องัวเลี้ยงพี่น้องมีหลาย วันเสาร์นี่เป็นวันใหญ่ๆเป็นวันแถบมันพี่น้องเพิ่นเปิดสองมื้อ สำหรับมื้อวันเสาร์นี่เป็นมื้อที่มื้อแท้ๆเพิ่นเลยแต่ว่ามื้อวันอังคารเป็นมื้อรอง แต่ว่ามื้อนี้คึกคักตลาดคนมาซื้องัวหลายพี่น้อง งัวก็หลายพร้อม ต้องนี่ก็หลายพี่น้องที่ คนมาซื้อเป็นวันเป็นวันอยู่ ราคาก็พอซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง อ่าผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงแล้วมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อทั้งตลาดโคกเจริญ <laughs> ตลาดโคกเจริญพี่น้อง งัวหลายงัวงามงัวเลี้ยงมี เลือกเอาโลดมักแบบใดพี่น้องราคาพอซื้อกันอยู่พอต่อเพิ่นอยู่เพิ่นห้องก็ได้ หน่อยใส่ งัวเถิก ใส่นุ่มใส่หน่อยๆพี่น้องนุ่มหน่อย ราคาฮอดหมื่นหมื่นเลยบ่ ตัวดำเท่าไหร่ตัวดำ โอ้หมื่นสิบสองเนาะ ตัวนี้เด้บัด โอ้สิบสองห้าร้อยพี่น้อง ตัวขาวนั่นเด้บัดนี่
สิบเอ็ดห้าร้อย
อันสิบเอ็ดห้าร้อยพี่น้อง บักเล่นี่บ่ฮอดหมื่นบ่หรือฮอดบ่
ตัวนี้แปดพันห้า
นี่แปดพันห้าพี่น้อง เป็นงัวเล่หน่อยผูทั้งเบิดเด้อพี่น้อง สำหรับเฉียงหน่อยๆพอดีกับเฉียงเลยพี่น้อง ราคาตัวละหมื่นกว่าบาท ของหอยเล็กเนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ ศูนย์เก้าแปด ห้าสองสาม หนึ่งสี่แปดสามเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวใส่หน่อยพี่น้อง เพิ่นว่าเก้าพันห้าแต่ว่าเศร้า
เออเศร้าเก้าห้าร้อย
เศร้าเก้าห้าร้อย
สุดเออว่า
บ่ฮอด
สุดสุดซะ
บ่ฮอดสามหมื่นพี่น้อง
มอสามหมื่นตัวรองเนี่ยนี่น้องบริจาตัวหลายเด้
อ่า ต่อบ่ได้ว่าหลายเนาะ
บ่ได้หลายเด้
แดงจนแสบตา
เออตัว ร้อยลักนี่นี่นะ
อืม
งัวหูหมด
เนาะ
สีบายหมดงัวนั่น
เพิ่นว่างัวหูงัวงาม
ยกดากยกก้นได้หมด
หู
เออ
เศร้าเก้าห้าร้อย
แมนตัวก้อนนี่โอ้ยอย่าไปบอกแม่นราคานี่
อืม เนาะ
ง่วงงามปานนี่
นี่พี่น้องง่วงงามราคาเบาๆส่งส่ง
เออ ออกว่าเนี่ยมันก็ใหญ่เลย
เศร้าเก้าห้าร้อยส่งบ่นี่
ส่งไกลๆบ่ส่งไกล
โอ้ใกล้ๆเนาะไกลบ่ไปเนาะ
อาจจะได้ไกลแล้วมาเอา
อันอยู่ผู้อยู่ไกลให้มาเอาเอง
อันอยู่ละสีสะเกตน่ะซื้อง่วงอยู่ผุดรถจะซื้อมามันแพง
มันแพงเนาะแพงค่ารถ
แพงค่ารถ
งัวบ่แพงดอกแพงค่ารถ
ค่าน้ำมัน เออ
เพิ่นว่าส่งอยู่แถวอันสกลนครเฮานี่เนาะ
โอ้ใกล้ๆนี่สว่างวันนอนไปยะส
ใกล้ๆสว่างมานอนพงโคนนี่เนาะ
เออ
เศร้าเก้าห้าร้อยพี่น้องของพ่อท่านเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
เก้าศูนย์ศูนย์สองพี่น้อง
เออง้อพระท่านนี่แหละพระท่านเบิ่งเอารถ
งัวงามงัวงามพี่น้อง
เออพระท่านว่างามลงเฟซลงไล่รถเบิ่งเอารถ
เออผู้ใดสนใจแล้วโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ หูง้วนขึ้นแล้วเท่านึงพันพันสมเด้อ
สูงสูงร้อยสูงร้อยสามสิบเท่าไหร่
ว้าย
ร้อยสามสิบห้าเนาะ
เออได้ดอก
ร้อยประมาณร้อยสามห้าพี่น้อง
เออร้อยสามห้าบวกเลยละ
ตำนี้บ่มี
บ่
ตำนี้บ่มี ฮะสูงก่อน
เออกระบะไทย
งัววัดไทยบ่
มันคือหัว
ว่าไทยดิ
โอ้
บ่คือกล้วยดิ
ขึ้นไป
เท่าไหร่ร้อยสี่
สามสิบขึ้นอยู่หรอก
โอ้ยร้อยสี่พุ่นแล้ว
ร้อยสี่
อีพอเจ้าจะเว้า
เออ
เจ้าจะเว้า
เดี๋ยวอย่าบ่ฮอดติ
เจ้าจะเว้าเจ้าจะเว้าขันร้อยสามสิบห้านี่
คนก็หลายพี่น้องเขาเจ้าหาซื้องัว หาซื้องัวเนื้องัวยังใส่บุญช่วงนี้ งัวเลี้ยงพร้อมแล้วพี่น้อง โอ้เขาสนใจบักเทิกมันพี่น้อง ใส่ละปองเขามีตัวตกตัวได้แน่น่ะ แม่ลูก โอ้ สูงร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่เนาะ เกือบร้อยห้าหมดติ ร้อยเพิ่นว่าเกือบร้อยห้าพี่น้อง ลูกจักตัวแล้ว
ลูกแรกครับว่าลูกแรก
เป็นงัวลูกแรกพี่น้อง ลูกผู้หรือลูกแม่ล่ะ
แม่ลูก
ลูกแม่อย่างดีเนาะลูกก็มีใบบ่
เกิดวันที่สิบแปดมกรา
โอ้ ลูกบอกหยังล่ะ
ที่สามหนึ่งครับ
นี่พี่น้องลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นี่ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งลูกลูกแม่นี่สมอีกหรือไปแม่เพิ่น
ยังครับยัง
แม่ท้องว่างเนาะ เพิ่นว่าลูก เค เอฟ พี่น้อง บ่ นี่นี่พี่น้องลูกเพิ่น ลูกแดงแดงลูกแดงกว่าแม่เนาะ ลูกพี่น้องสีซ้ำจนแดงจนซ้ำ แต่ว่าแม่นี่สิเป็นสัตว์อะไรเพิ่นหันบ่ได้เบิ่งพี่น้อง
ครับบ่ค่อยได้ยกเฮือน
นี่ลูกเพิ่นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ราคาเปิดเท่าไหร่ล่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าครับ
เพิ่นว่าเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้า ราคาต่อรองได้มีมีโคมเดียวนี่ของเฮา ของห้อยปอพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์
หกเจ็ดสองห้า
หกเจ็ดสองห้าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงโทรมาเลยพี่น้อง คนกำลังกำลังลังมาพี่น้องลังมาหางัวซื้องัวเลี้ยง ช่วงนี้ฟ้าไม่ฝนไม่ตกหญ้ากำลังออกพี่น้อง คนกำลังลังไหลเข้ามาซื้องัวตลาด คึกคักเมื่อนี้พี่น้องทั้ง ตลาดโคกเจริญ ราคางัวนี่ก็สิเริ่มขยับแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งคนกำลังหลั่งไหลเข้ามาซื้องัว อันมีคนมาซื้อหลายๆราคามันก็ขยับได้งัวอันบ่มีคนซื้อเลี้ยงราคามันก็ มีแต่ลงกับลง มันลงมาสุดๆแล้วมันก็สิขึ้นล่ะพี่น้องผู้ใดยังอยากเลี้ยงงัวอยู่ก็ มาหาเลาะซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ช่วงราคามันยังถูกอยู่นี่ จักหน่อยราคามันแพงแล้ว บ่ได้ซื้อได้ซื้องัวแพงเลี้ยงเด้พี่น้อง แม่ใหญ่ๆก็ราคาถูกๆงามๆก็ราคาหลักเศร้าพี่น้องบ่ฮอดหลักสาม สำหรับงัวเลี้ยง มีหลายอยู่พี่น้อง มารอเอาเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ สูงจนทนอยู่ งัว สูงร้อยเจ็ดเจ็ดสิบเท่าไรวัดเลย
จักแล้วเหรอผมก็ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบแล้วเนาะมันนั่นท่วมหัวเนาะ โอ้ยพี่น้องมันได้ลูกจักโตแล้ว ลูกสามแล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่นสมหรือ โอ้สมแล้วเนาะ สมได้เดือนนึงก็สมยังละไว้
บ่ได้ถามออกไปน้ำเพิ่น
โอ้ โอ้แต่ว่าใหญ่มันจะบ่กินหญ้าเบิ่มื้อละรถบ่
บ่นี้
บ่มันใหญ่ซื่อเนาะ อ๋อพี่น้องใหญ่ๆสิราคาเท่าใดบัดนี้
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านึงเนาะ มันเป็นแสนเพิ่นตะกี้เนาะ นี่พี่น้อง งัวราคาแสนเพิ่นมาขายสามหมื่นห้านึงเพิ่นว่า ราคานี่ราคาห้อง ยังสิต่อได้อีกอยู่เนาะ ต่อได้จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่ามันกินยาหลายเท่านั้นแหละมาจากตัวละมื้อนี่ โอ้ตัวแดงนี่เนาะ แต่ว่าแม่นลูกมันดอกเนาะ นี่พี่น้อง แม่นี่สามหมื่น แม่นี่สามหมื่นห้าพี่น้องใส่ใหญ่ๆสูงร้อยเจ็ดสิบพุ่น แต่ว่าตัวนี้นั่นเป็นแม่นาง เล็บก็ดีอยู่พี่น้องเล็บดีอยู่ แข้งขาดีอยู่เนื้อดีอยู่ ราคาสามหมื่นร้อยสี่ความสูงพี่น้อง ร้อยสี่ความสูง ราคาต่อรองเอาพี่น้อง สามหมื่นเนาะหอยยงเนาะ สามหมื่นกับสามหมื่นห้า ตัวใหญ่นี่สามหมื่นห้าตัวน้อยนี่สามหมื่น
สามพัน สามสิบสาม
โอ้สามหมื่น <laughs> สามหมื่นสามพี่น้องบ่แม่นว่าสามหมื่นซื่อๆได้ราคาห้องซื่อๆดอกพี่น้อง
ไปย่าน
เอออย่าไปย่านได้ราคาห้องซื่อราคาเนี่ยยังคุยกันได้ ตัวนี้สามหมื่นสามพัน
อืม
ตัวนี้สามหมื่นห้า
แม่น
ราคาต่อร่างต่อรองเอาพี่น้องห้อยยงเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
ยังเกาะ
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหกสี่สี่ผู้ฟังก็ ก็หูก็อยากแววพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรก็สอบถามมาเด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่ก็สูงร้อยห้าสิบหกสิบพุ่นบ่
พร้อมสมแล้วพร้อมสมเนี่ย
ความสูงร้อยหกสิบฮอดบ่
ชิมหวน
แม่นางบ่นี่
ไม่นั่งไม่นั่ง
โอ้ขนาดแม่นางพี่น้องก็เสิร์มันเป็นนางได้นี่ให้สิเป็นแม่มันสิบ่
หกสิบไฟ
ร้อยหกสิบถอยเนาะ
โอ้โหเนาะ
หกสิบ ใส่ใหญ่ๆราคา
วันที่ยี่วันที่เท่าไหร่วันที่สิบสามมันถึง
โอ้สิบสามนี่ขึ้นเลยมันบ่
มันถึงที่ยี่สิบสามเลยตกมาวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่มันถึงตก
นี่พี่น้อง เล็บก็ดีเนาะ มันเป็นหูกระทบ หมวกกระทบพี่น้อง ร้อยหกสิบถอย ดูนะโอ้แม่สาว เพิ่นว่าเป็นสัตว์แล้วล่ะพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ก็ตัวนี้
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพี่น้องสำหรับผู้ใดมักหูกระทบ มักหูใหญ่มักใส่ใหญ่ๆเป็นแม่นางแม่สาวได้พี่น้องสี่สิบห้า
ต่อได้
ราคายังต่อได้อยู่อันฟังนี่เด้บาทนี่
ฟังนี่เก้าสาม
อันนี้เท่าสาม
เออ
อันนี้ใส่หน่อยลงมาเนาะ
มักหูตัวนี้
ตัวนี้ร้อยสามสิบร้อยสี่ตัวนี้
หนางามพันนี้
นี่พี่น้องแม่นางคือกัน
บ่มักหู
หูบ่ยาวหูพอดีเนาะหูเพียงปาก ตัวนี้ราคาเศร้าสาม สองหมื่นสามพี่น้อง เป็นแม่สาวนี่แหละ ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแม่นี่สองหมื่นสาม ตัวนี้สี่เท่าไหร่ก่อนนี่
สี่หมื่นห้า
ตัวนี้สี่หมื่นห้าพี่น้อง สูงร้อยหกสิบถอยพี่น้อง กับนี้บ่มี ของพอพ่วนพอพ่วนเบอร์ติดต่อเบอร์
ต่อรองได้ ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อแต่ตั้งตลาดมามื้อนี้หลายที่สุด
คนซื้อมันซื้อหัวหลาย
เออ มันสิลงมันฟ้าไหมฝนไหมมาเนาะ
อ่าไม่คนไม่คนตัวคนที่ซื้อหัวเนาะยาจุดตรงเนาะ
แม่นคือกันกับอึ่งเนี่ยฝนตกอึ่งออกเนาะพบออกอันนี้ฝนตกคนก็ลังหาซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยงพี่น้อง หลายมื้อนี่หลายเป็นประวัติศาสตร์
มามือสองมือสามหมดเห็นบ่
อืม
ซื้อส่วน
เนาะอันนี้ก็แม่ลูก
มีแต่หัวเขาซื้อของเพิ่นส่วน
นี่แม่ลูกเขาโอ้ขายก็ขายดีพร้อมเนาะ
ขายดีครับคนยัง
ตลาดนี่ได้ขายดีพร้อม ขายอืม มามาไล่มา อืม ขายแล้วบ่อีหล่ะ ขายแล้วบ่ เท่าใดละแม่เล่นี่ สองหมื่นกว่า ขายดีพร้อมพี่น้องมื้อตลาดคึกคักอยู่
ไม่ยังมาคือมือขัดหลังมาเนี่ย
แม่ม่าน เขาเอิ้นสีหยังสีเหลืองบ่หรือสีหยัง สีข้าวเปลือกเนาะ
เดี๋ยวนี้แดงกับเปลือก
เสียงสีเม็ดข้าวเปลือกพี่น้อง ม่านได้จักเดือนแล้ว
พอเดือนที่หก
โอ้ม่านหกเดือนแล้วพี่น้องโอ้ใหญ่อยู่ดิ
สมเดือนตัวละ
เพิ่นว่าสมเดือนตุลาสูงร้อยห้าสิบพุ่นเนาะ นี่พี่น้อง ม่านได้หกเดือนแล้ว
เอากำไรมา
เป็นม่านท้องหกเดือนแล้ว
เพราะว่าขายมันมีเงินแต่เงินแสน
มันเคยได้ลูกจักตัวหรือฮะ
ลูกสามค่าทองอยู่
โอ้ลูกตัวที่สามค่าทองราคาเดี๋ยวห้องไว้เท่าไหร่
ห้องไปหาสิบสอง
ห้าหมื่นสองพี่น้องสูงร้อยหกคนนี้เนาะ ร้อยร้อยห้า
หาสิบบวกที่ดอก
ร้อยห้าสิบบวกบวกอยู่
เพราะว่าขอร้อยหกร้อยหกสิบ
โอ้
ห้าที่สตาร์
ประมาณร้อยห้าสิบกว่าพี่น้อง ราคาอยู่ที่ห้า
หาสิบสอง
ห้าสิบสองอันแม่นี่หรือเปล่านี่
ที่นี่สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองยังยังทองว่างอยู่เนาะ
นั่นที่ห้องว่างสักถึงเพราะว่า
ที่ทองว่างแต่ว่าเคยได้ลูกเราไปบัดนี้
ไม่ได้ลูกนึง
นี่เป็นงัวลูกหนึ่งพี่น้อง แข้งขาก็ดีอยู่เนาะเล็บดีอยู่พี่น้อง
กันวัด
ประกันตำนี้พี่น้อง
บ่ถ้าได้ประกันต้นห้อง
เนาะพอยังได้เสื่อง
แต่ว่าบ่แม่นหมัน
บ่บ่บ่มันเนาะ
บ่ว่าลูกแรก
งัวลูกลูกลึงแล้วพี่น้อง
เยี่ยมลูกคุณดองเนาะ
เพิ่นว่าบ่มันสูงร้อยสี่ ร้อยห้าไปแล้วเนาะเกือบร้อยห้าไปแล้ว
สี่ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าราคาเท่าไหร่ตัวนี้
เป็นสามหมื่นสอง
สามหมื่นสองอันนี้เด้บัดนี้
ที่นั่นทราบ
เศร้าแปดพี่น้องม่านบ่ตัวนี้
บ่บ่บ่สามารถท้องว่างกินเนื้อเลย
ตีทองว่างตีเนื้อตัวนี้เศร้าแปดพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรหาห้อยห้อยไม้เนาะ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
เก้าหกสามศูนย์
เก้าหกสามศูนย์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยง งัวเลี้ยงงัวเนื้อมีตัวเดียวเพื่อว่าตีเนื้อไว้แค่ตัวเดียวงัวงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงพี่น้อง ม่านประกันท้องพี่น้องเพื่อนว่าตัวนี้ ราคามาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะตัวนี้ประกันท้องตัวตัวที่เม็ดกับเปลือกพี่น้องว่าแม่ลูกลูกแดงๆนี่
ช็อกโกแลต ในท้องมันก็สมตัว
โอ้ลูกมันแดงดีเนาะลูกแม่อย่างดีเนาะ
จ้าตัวแม่ค่ะ
ที่แม่เพิ่นพี่น้อง ลูกตัวแรกบ่
ลูกสองค่ะ
โอ้ลูกตัวที่สองในท้องนี่เนาะ แม่แม่นี่สูงร้อยสี่ ฮอดเนาะ
ฮอดค่ะ
ร้อยสี่พี่น้องตำนี้บ่มี
บ่มีตำหนิ
ราคาเท่าไหร่แม่ลูก
ราคาเปิดไว้เจ็ดหมื่นสองพันบาท
เจ็ดหมื่นสองพันพี่น้อง เป็นแม่ลูก แต่ว่าลูกมันแดงดีดีลูกบางอย่างก็ลูกช็อกโกแลต
แม่นค่ะลูกช็อกโกแลต
ราคาเจ็ดหมื่นสอง
ค่ะ
ราคาต่อรองได้อันแม่นางนี่ได้บัตร
แม่นางบ่ค่ะ แม่นางก็เปิดไว้สามหมื่นสอง
นี่สามหมื่นสองเนาะ
จ้า
ลูกยังพอเพิ่น
บ่บ่บ่รู้
บ่ลูกพอเพิ่นเนาะ สามหมื่นสอง
จ้า
ราคาต่อรองเอาพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เป็นลูกตัวนั้นพี่น้องแดงดีตัวนี้ ราคาต่อรองได้ทุกตัวพี่น้องของห้อยกุ้งเนาะ
ค่ะ
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหกสอง
หกหกสอง
สองสี่เจ็ดห้า
สองสี่เจ็ดห้า
ค่ะ
นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ลูกกันพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่นพี่น้อง ซื้อได้
พูดได้จะพูดได้
ซื้อไปขาหรือซื้อไปเลี้ยง
ได้รถประกัน มีทุแนวตัว
บ่
บ่ได้รถอัน
<laughs> นึกว่าซื้อไปขาบุญบ่แม่นเนาะ
รถบักบังใหม่เฮ้ยหรือรถตัวก็ได้กันบังใหม่ไป
อันนี้ของหอยจีนี่หอยจีว่าหอยอาลี
ไปอยู่ให้ไปอยู่
บ่เห็นโดนแล้วบ่ได้ ออกทางโซเชียลโดนแล้วเนาะ ไปเฮ็ดหยังมาจังใดอยู่จังใด
โอ้ยหลงไฟพี่น้องเอ
บ่หลบภัยสงครามบ่
้ยฮะ สงครามเกิดศึกอย่างหนัก
ข้าหลบ
ว่าจังไหน
ข้าหลบภัยอยู่
หลบข้าหลงไฟอยู่ติดหนักขายบ่ได้พี่น้อง
อืม อืม เท่าใดล่ะราคา
สิบแปดเลย สิบแปด
สิบแปดสองตัวบ่หรือตัวเดียว
ตัวเดียวนี่แหละ
บ่นึกว่ามันตัวนี้บ่แม่นเนาะ
ตัวนี้มันว่าสิ
โอ้
ตัวนี้ว่าสิบแปดตัวนี้
ตัวนี้สิบแปด
เออ
มันแยกลูกแม่แม่แยกลูกเนาะ
เออแยกลูกแม่แยกลูกเด้อ
สิบแปดพี่น้องราคาสิบแปด
เจ็ดห้าร้อย
อันนี้สิบเจ็ดโอ้ตัวนี้บ่ฮอดสิบแปด ท้องว่างก็ถึงสองตัวบ่
ครับท้องว่างทั้งสองตัวนี่แหละ
ท้องว่างถึงสองพี่น้องท้องห้อยห้อยอาลี่ทั้ง ทั้งบ้านนั่นก็คือ บ้านคำบิดเนาะมีเบอร์บ่ละเบอร์เฮา
ยอดนี่เบอร์ยอด
เบอร์เบอร์ติดต่อเบอร์บ่มีเบอร์บ่มีบ่มีถามหาแล้วเนาะคนดังอยู่แล้ว
เบอร์มัน มี โอ้ยหุ่นจักกระดอกมีเบอร์ก็ได้
คนดังหูจักอยู่แล้วพี่น้องถามหารถห้อยอาลี่ทั้งบ้านคำบิด สิบเจ็ดกับสิบแปดเนาะ
อ่า
ราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแม่เนาะ สิบหกห้าร้อยวันสันพี่น้อง เป็นว่าแม่ บักเถิกใหญ่นี่เท่าไหร่ บักเถิกใหญ่นี่ เศร้าหก
กูซื้อน้ำมึงตลอดได้เลย
เออ เพิ่นจะได้เศร้าหก งอเถิกงอเถิกงอเถิกพี่น้อง ตัวละหมื่นบ่ซ้ำนี่ หมื่นเท่าไหร่ ประตูแพง
จ้างซื้อเท่าไหร่
บ่
นี่ว่าสองตัวนี่ว่าซื้อหมื่นหนึ่ง
<laughs> สองตัวหมื่นว่าซั่น
ไปเอาหนวดมาใส่บ่
โอ้ เนาะ เพิ่นว่ากำไรห้าร้อย
หาร้อยเด้อ เขาขายแล้วดิขายแล้วบ่
พี่ไปส่งเพิ่นเหรอ
ให้เก้าพันสองตัว
เพิ่นว่าสองตัวหมื่นว่าซั่น โอ้ยมันแม่นอยู่
กันซื้อดิ
ฮะ
กันกูบ่ได้เจ้าบ่ได้เด้อหวาน
เขาเจ้าตัวกันเสียบ่ โอ้ได้ห้อยตัวกันก็เป็นเนาะ เนาะ ตัวละหมื่นสองหมื่นสามเนาะ ไม่ห้อยแผงแล้วมักตัวเนาะ โอ้ยบ่ไหวแล้ว ห้อยแผงละสองตัวหมื่นเลยเนาะ
ที่ว่าชื่องัว
พี่บ้าสร้างซื้อว่าไรติ
คือคือตัวละหาไป มันใส่นวดกาแขด้วย ไรคนขึ้นมาวะ
ไล่ไล่แล้วโอ้ย ไปขึ้น
เออ
งามคูคนว่าพี่น้องห้องหอยพิน อ๋อสีแดงยังครึ่งอยู่
จอด
หยุดหยุดหยุดจะจริงจะจริงจะจริง นี่พี่น้อง
แจ้งว่า
แกงงามแท้เนาะปิดท้ายรายการเพิ่นว่า
ที่แล้วไปแดดอยู่ ที่ถ่ายรายการ
ได้มาสดๆร้อนๆเลย แม่นี่สูงเท่าไหร่เลยวัดไป
ร้อย สามสิบแปดถึงสี่สิบ
ร้อยสามสิบแปดเกือบร้อยสี่ นี่พี่น้อง
เพราะว่าแทกแล้วของเขา
วัดแล้วมือเศร้านี่เนาะ
วัดแล้วเรียบร้อย
นี่พี่น้องเพิ่นวัดแล้ว
อยากว่าขึ้นร้อยสี่ขุนแน
เกือบร้อยสี่เขาสิเป็นสัตว์แล้วตัวนี้
่
ถือตัวเท่าไหร่ล่ะห้องไว้นี่
คู่นี้เปิดไว้หกหมื่น
โอ้สองตัวนี่เนาะ
สองตัว
นี่พี่น้องเพิ่นว่า เปิดเป็นคู่ เปิดเป็นคู่
ไปละเลี้ยวรถ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยรถ เปิดเป็นคู่ โอ้ยรถเลี้ยวรถรถกับฟ้าเดี๋ยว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 คัดถ่ายเพิ่นว่าคัดถ่ายไล่กัน
มีใต้ไล่กัน
แม่สาวงามๆเลยพี่น้องสูงร้อยสี่เนาะ
ร้อยสี่ละสามสิบแปดครับ
ร้อยสี่สามสิบแปดเกือบสี่พี่น้อง
เพราะว่าแทกแล้วตัวคือมันร้อยสี่
เพิ่นแทกเรียบร้อยเป็นงัวเลี้ยงพี่น้องงัวเลี้ยงผิวพรรณดี
ตัวนี้เต็มนี่ร้อยสี่ตัวร้อยสามแปด
เนาะ ตัวนี้ร้อยสี่เต็ม
เออตัวนี้ร้อยสี่แทกแล้วหมูสอง
แต่ว่ายังผสมยังตัวเนาะ
มาบ่งัวบ่ในสมเป็นงัว
ท้องว่างเบิด เป็นงัวงามแม่นางพี่น้องสำหรับผู้ใดต้องการงัวแม่งามๆเนาะเป็นงามๆพี่น้องโคมนี่ห้องไว้
ได้ลูกเทละคู่ละคู่รถเสื่องเอาไป ออกทีละสอง เปิดไว้หกหมื่น
หกหมื่นเนาะหกหมื่นราคาห้อง
ราคาห้องต่อรองได้ยังหน่อย
ยังต่อได้อีกพี่น้องส่งบ่นี่
ส่ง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 แถวห้องนี่ล่ะ
ส่งลักจักโลบาทนี่
ว่าเลาะแถวจาก
แถวแถวสว่าง
สว่างพ้นๆไปนี่ละ
เขาโค่นว่านอนนี่เนาะพี่น้องเพิ่นส่งแต่ว่า
ว่า ไปไกลกับมีค่าน้ำมันเพิ่มเติมได้จังหน่อย
แถวศรีสะเกษบุรีรัมย์มาไปแล้วเนาะ
เมื่อพอไปที่
มันไกลพี่น้องให้มาเอาเองเพิ่นว่า
ไปแถวอัน
เนาะ
แถวถาดร่วมพื้นบ้าน
<laughs> ราคาหกหมื่นราคาต่อได้พี่น้องของพ่อพินเด้อพี่น้องเด้อพ่อพินเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้าห้า
สี่หนึ่งเก้าห้าสี่หนึ่งเก้าห้าพี่น้อง
สี่หนึ่งเก้า
พ่อพินเด้อพี่น้องเด้อง่วงงามพี่น้องงามง่วงงามคู่
ง่วงงามง่วงงามต้องคู
ย่างดีพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้องพี่น้องเอ้ยหลุดงานเข่าแล้วบานบักปอ
ประเภทแดง
รถหกล้อไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าเจ้าเวียงล้อขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแขวออกก่อน
เจ้าเวียงล้อขึ้นถอยมา โอ้ยตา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 ยโค้มโค้ม รถโค้มก่อนพี่น้อง จะถอยจะเวียงล้อขึ้นมาสิ เจ้าหักมาสิยังไปได้มันแน่นเลยเด้นี่ เจ้าหักพวงมาลัยมาข้างซ้ายนี่ เออ
พ่อใหญ่พ่อได้เบิ่งทางซ้าย
เออบ่เห็นเนาะเล่ว่าอันนี้ก็ระวังเด้อเด้อ เอาออกก่อนพี่น้องโอ้นี่แม่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวปัญหาวิธีออกให้
ต้องถอยต้องต้องถอยขึ้นเนาะ
เออเจ้าเวียงรอบยังสิเนาะเจ้าหักรอบสิถอยหลังมาสิได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไงถอยขึ้นนะ
เออเออเดี๋ยวเจ้าหักแล้วเอาหลายๆเด้อ เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่เบิ่งข้างขวาเพิ่นบ่เบิ่งข้างนี่
ทางขวาไปเบิ่งทางซ้าย
เดี๋ยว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 เพิ่นจะคอยโยกก่อนมันออกไปหรอกกัน โอ้ยพี่น้อง ถอยมาถอยมาเวียงเจ้าเจ้าหักใส่ได้หลาย
ให้ให้ไปไหนแล้วครับ
เนี่ย ค่อยๆค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ หักได้หลายหักได้หลาย เออหักได้หลาย เดี๋ยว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  หักได้หลายก่อน หักให้เบิด มาบ้านนี่มาบ้านนี่มามา มามามาได้แล้วได้แล้ว มามามา เออบ่ไปยังแห้งดอก
เออลืมเหมือนกัน
แต่เรื่อง ปลดออกรถปลดออกรถมาไม่ได้ดอกปลดออก
มามาจังไหน
<laughs>
เอามัดไว้บ่ให้มันตกลงเพิ่นก็สิซ่อมให้
ปลดออก บ่ บ่ปลดออกรถเป็นยังไง
เอ้า
ก็เลยขี่ไปอู้ทอมนี่ละ
เออพ่อไปอู
บ่มัดมันสิเอาไปจังได
มาเสียงว่ามัดนี่เลยช่วยเขานี่ ห้อยเขานี่